คือหอดไปแห้งกว่าหมู่สิป้อนข้าวยายมื้อนี้ป้อกัน ป้อนข้าวยายมีน้ำ แล้วก็ ข้าวต้ม ข้าวต้มใส่นมจ้ะ มื้อนี้ป้อนข้าวยาย อีกแล้วลูกหลานก็บ่อยู่เปลี่ยนกันพี่น้องเปลี่ยนกัน อืมอืม อ่ะ แขวบ่มีพอเล่ม แขวบ่มีพอเล่ม ก็จะกินข้าวต้มกับน้ำใส่กันพี่น้อง เอ้ย ท้องห้องโจกโจกมีเขาก็ ค่ำบ่ล่ะ เอาน้ำใส่น้ำ เจ้าบ่ได้กินข้าวแต่เช้า หืมบ่หิว
ไผบ่
หืม
ไผบ่
อีจ้อย หลานเอาให้กินยังจำบ่ได้อยู่บ่เดียวนี่ กินข้าวกับน้ำ แซ่บบ่ แซ่บบ่ข้าวต้ม อย่าหลับเลย เมื่อกี้เขาคำหนึ่งแล้วก็น้ำคำหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้อยๆแค่ถ้าพี่เดียวสิเมิดบ่เขานี่ ลองลูก คนบ่มีแขวก็ต้องกินจั่งซี้แหละ แต่คนบ่มีแขวน้อยๆก็ยังกิน ข้าวต้มเนาะ อืม ท้องห้องโจกโจก ข้าวในกระเพาะบ่มีพอเม็ดเลยบ่เดี๋ยวนี้ กินหลายๆนี่แหม โอ้ยโอ้ยเฮ็ดหยังจะลูก เดี๋ยวสิเอาออกให้ เฮ็ดจั่งใดจะมาขึ้นคน ยกอันนั้นโคงเคง ได้เวลา ได้เวลาเที่ยงก็ต้องกินข้าวป้อนข้าว เสียงนกเนี่ยมันแล่นอยู่เทิงหลังคาปุ้งปิงปุ้งปิง อ่าอีหยัง มันอ่างคอย บ่อิ่มดอกข้าวทพี่เดียวนี่น้อยหนึ่งจังจะสิอิ่ม กินบ่หมดนี่แต่เช้าก็ทันได้กินอีจ้อยว่าบ่หิว มีคนอันนั้น อีจ้อยมันว่าเดี๋ยวบ่กินข้าวยามมื้อเช้าเอ้า กินให้ท้องมันบ่ฮ้องน่ะ พ่อก็ต้องกินดูๆเด้เขานี่เอ้าน้ำ อืม อืม ฮะ เออเอาอิ่มก็อีกคำหนึ่งพ่อ อืม กินน้อยๆแน่ๆก็คำสองคำก็อิ่ม กินแต่น้ำบ่อืม พ่อยังน้ำอิ่มยัง เดี๋ยวก็ป้อนอีกเด้นี่ อืม ตดปูดปูด ตดถึงขี่บุ เอาน้ำบ้วนปาก เจ้าง่วงนอนมาแต่ไสเดียวนี่จะตั้งจะนอนดี หืม หืม ฮ้อนบ่ หืม อยากนอน ฮะ แม่ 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 เฮ็ดหยัง แม่ เจ้าเฮ็ดสินอนนี่หยังข้อยเว้านำเจ้านี่ หึ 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 ยังจังสิได้แต่นอนติ นอนนะ ไปแล้วพี่น้อง ป้อนเขาได้ ซ้ำนี่ก็หาวนอนงอบงอบ ผู้มีพระคุณ อืม หมู่เฮาก็สิแบบนี้ละพี่น้องเอ้ยเฒ่าไป ไปละพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้อง